และตอนนี้การ audition ที่ภาคเหนือก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ กับ True Academy Fantasia Season 7 ค่ะ
จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน
แต่ปีนี้ร้องกระแดะกว่าปีที่แล้ว
จะพูด
ปีแล้วเป็นธรรมชาติ
จะประดิษฐ์อะไร
ปีนี้กระแดะกระแดะ
เธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หามานานหรือคบฉันนี้ความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เพื่อไม่มีอะไรให้ทำ
ดูสดใสน่ารักดีนะคะ แต่ตอนนี้ในเรื่องของการร้องอะคือว่ามันหยาบไปนิดนึง คือหมายถึงว่าความใส่ใจในรายละเอียดอะมันน้อยไปหน่อย
สิ่งที่เธอแสดงทุกๆถ้อยคำเหมือนเธอนั้นพูดกับฉัน แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉัน
แอบมองเห็นเธอทุกวัน แอบมองด้วยรอยน้ำตา และอยากกลับคืนกลับมาเหมือนเก่า
น้องอุ่นร้องก็คือดีแต่มันไม่ entertain อ่ะทีนี้อยากได้เพลงที่แบบว่าสนุกแล้วมี groove
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม
จากนี้ เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้ฉันต้องเสียใจ
เจฟร้องเพลง เพี้ยนมาก แล้วก็จังหวะมีปัญหา ต้องไปแก้ไขแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมในด้านนี้ครับ
อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนทุกอย่าง อยากอยู่เงียบๆคนเดียว
สิ่งที่เห็นคือความมั่นใจที่มากขึ้นความเปรี้ยวขึ้น แต่เรื่องทักษะการร้องยังไม่ชนะปีเก่าเลย คือยังไม่เท่าตัวเองที่เคยร้องไว้ให้ประทับใจนะ
โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี สิ่งที่ทำลงไปไม่ควรฉันเองก็รู้ห้ามอย่างไร มันอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมกลับไปวันที่ไม่มีใคร สบตาผิดที่เธอคนเดียวจะทำให้ความรักเกิดเพื่ออะไร ไม่อยาก ต่างก็รู้กันอยู่ ว่าเรา อยู่บนโลกที่ปวดห่าง กัน
ต้องชมเรื่องเกี่ยวกับพลังเสียงเรื่องอะไรเงี้ยแต่ด้วยเทคนิคหรือด้วยอะไรเราอาจจะยังเด็กไป ยังเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่เพียงพอมันก็เลยยังไม่มีทีเด็ดทีขาด ที่เห็นคือความมั่นใจความตั้งใจแล้วก็พลังเสียงที่ออกมานะฮะแล้วก็เนื้อเสียงที่ดี แต่ถามว่าเราจะเลือกไหม เหมาะกับ AF7 หรือยังถ้าวันนี้ ยังแต่ครูคิดว่าอนาคตหนูยังอีกยาวไกลแล้วก็ ยังมีอะไรที่หลากหลายที่มันจะทำให้ชีวิตเราอะประสบความสำเร็จอย่างที่หนูฝันได้ สู้ต่อไป
เราอยากให้แม่ภูมิใจ ในตัวเรา เคยสัญญากับแม่ค่ะไว้ ว่า ถ้าอายุถึงอะคาเดมี่ แพมจะมาแข่ง จะบอกแม่ว่า แพมทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ผิดที่เธอคนเดียวจะทำให้ความรักเกิดเพื่ออะไร ไม่อยาก ต่างก็รู้กันอยู่ ว่าเรา อยู่บนโลกที่ปวดห่าง กัน
และในช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าใครที่จะมีโอกาสสู่การแข่งขันรอบต่อไปครับ